รางวัลชนะเลิศ ควายเผือกเพศเมีย ส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร เสียเสีย ชนะเลิศได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ
น้องมุกดาค่ะจากลิกไนท์ฟาร์มและแน่นอนว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นของขวัญข้าวค่ะจากชมพู่ฟาร์มค่ะเรียนเชิญคณะกรรมการได้เลยค่ะ
กีตาร์ คือเพลงกีตาร์ตลอดคือเพื่อสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เพลงเมื่อกีตาร์กีตาร์เมื่อกีตาร์และร่างกายหัวใจ ยา เดินทางยาวนาน ประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ ทีมรักโลกเสมอไป ไม่มีใครให้กับวันนี้
ปีนี้ไฮไลท์มีทั้งควายใหญ่ควายยักษ์นะครับควายแฟนซีควายแคระนะครับซึ่งควายแคระในปีนี้เนี่ยนะครับ
แน่นอนวันนี้ไม่เกินห้าโมงเย็นต้องจบ
อ่าเอาให้จบ
เอาให้จบเพราะว่าเป็นห่วงพี่น้องบ้านไกล
ถูกต้องค่ะกว่าจะเดินทาง
เนาะเป็นห่วงพี่น้องบ้านไกลความเดินทางไป มาก็ลำบากแล้ว
ค่ำมืดเนาะมาก็
ค่ำมืดแล้ว
เดินมาแล้วเจ้าของยกมือนะขอเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะขอเสียงเชียร์หมายเลขหนึ่งค่ะยกมือเจ้าของหมายเลขหนึ่งควายอยู่ตรงไหนขอเสียงเชียร์หมายเลขหนึ่งค่ะ นี่
สองร้อยเดซิเบล
สองร้อยเดซิเบล ขอเสียงเชียร์ให้หมายเลขสองค่ะ
นี่ก็
สองร้อยห้า ค่ะ
ยโสธรอีกแล้วครับ
ยโสธรสี่เลยนะหมายเลขห้าน้องหมูยองจากยิ่งยงฟาร์มร้อยเอ็ดค่ะ โอ้โห
โอ้โห จัดเต็มเหลือเกิน
สำหรับคณะกรรมการผู้ตัดสินนะคะอยู่ตรงนี้นะคะสองท่านนะคะท่านท่านผออ่า เอฟ ซี เอฟ ซี หมายเลขสาม เอ ไอ จาก สอง เอ็ก ฟาร์มจังหวัดยโสธรค่ะกับเราด้วยไหม
ควายแฟนซีลงอยู่ ห้าตัว
ห้าตัวโอ้ยมีแต่ไซส์เล็กเลยเหรอ
ห้าตัว มีแต่ไซส์เล็ก
ไม่มีไซส์ใหญ่เหรอคะ
ไซส์ใหญ่มีไหม
อันนี้เพศเมีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวห้าตัวคุณพึ่ง
อันนี้เพศเมีย
คุณอ่านชื่อครับถ้วยด้วย มีถ้วยด้วยคุณพึ่ง
นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่จะพัฒนาไปในอนาคตที่ดีได้นะครับ อ่าก็แต่ว่าในเรื่องของสัดส่วนเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกโครงสร้างอาจจะยังไม่สู้ตัวอื่นจึงให้หมายเลขหนึ่งเนี่ย อ่าก็ ด้วยโครงสร้างสรีระนะครับอาอาจจะยังดู อ่าเปรียบเทียบกับตัวอื่นก็ยังเล็กกว่านะนะครับเรื่องก็เรื่องของขอแต่ว่าจุดเด่นจุดเด่นของหมายเลขหนึ่งก็ร่วมงานในวันนี้นะครับก็มีพี่น้องให้ความสนใจเยอะนะครับ ก็วันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็ถือว่าเป็นควายรุ่นเล็กที่มีลักษณะดีทั้งห้าตัวที่เหลือในรุ่นนี้นะครับ หมายเลขหนึ่ง
ส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร ชนะเลิศได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข
หมายเลขอะไรนะครับ
หมายเลข หมายเลข
ชนะเลิศได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่น้องอ่างเปาค่ะจากลิงไนท์ฟาร์มจังหวัดลำปางและ รางวัลชนะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะเป็นของน้องออร่าหมายเลขสามค่ะจากชัย
นี้มาในธีมปังนมควาย in Valentine ค่ะ
ตบมือเพราะอะไรกันเนี่ยตบมือเพราะอะไร
Happy Valentine Day ทุกๆคนนะคะ
สั้นๆแต่หวานซึ้ง
เออหวานซึ้ง
เอ อเข้ามาสายหวานไงปังนมควายอ่ะเป็น
มาในทีมช้างครับ สุรินทร์นะครับ
ช้างสุรินทร์ ไม่ใช่คนสุรินทร์ทำไมออกเสียงเราเรือชัดแท้
มีแฟนเป็นคนสุรินทร์
มีแฟนคนสุรินทร์เหรออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่งตัวดีด้วยแต่งตัวน่ารักมาก
อ่า อ่าพูดได้ดีมาก
นะคะ เออดูดูสร้อยดูการแต่งองค์ทรงเครื่อง
โอ้โหคุณเรียบ
สุดยอดมาก
คุณเรียบร้อยมาก เปลี่ยนไปเลยนะครับหน้ามือหลังมือเลยนะครับ
เพื่อความปลอดภัย ชอบ accessory อ่ะแนะนำตัวเลยค่ะว่าวันนี้มาในธีมอะไรนะคะแล้วก็ขอคะแนนไปพร้อมเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับมือนีมาในทีม นี่คือจอมหยุดเด้ครับเพิ่นว่า โมเมนต์อายไหมไทยเด้ครับนี่ ไหมไหมอุบลครับผม
นะคะนี่มาในธีมของชาวนา นะคะ
เอามีอะไรจะพูดมีอะไรจะพูด
พี่เขาบอก พี่เขาบอกไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
อ้อนอ้อนอ้อนหน่อยอ้อนขอคะแนนหน่อยอ้อนขอคะแนนหน่อย
ใช่ของแท้นี่ ดูผ้าเขา สุดยอด
อ่า
เนียบใช้คำว่าเนียบ
ให้เขา present หน่อยได้ไหมว่าควายเป็นยังไงแต่งตัวยังไงให้ให้พูดหน่อยได้ไหมขอถามหน่อยได้ไหม
ได้เนาะได้ค่ะอ่าต้องได้แล้วแหละ
โอ้โหดูหน้าเหี้ยมมากพี่ไม่น่าแฟนซีเลยอ่ะพี่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรลงไปสัมภาษณ์
เออ
เขาเรียกว่าทีมอะไรหรือว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร กำลังสอบถามข้อมูลอยู่
ว่าเข็มขัดนี้ได้แต่ใดมา
ว่าท่านคิดยังไง
ที่แต่งแบบนี้
ที่แต่งเป็นที่ที่ท่านเป็นแบบนี้ท่านคิดยังไงท่านมีความรู้สึกยังไง
เออ เก้าตูมตามจากคอกควายไทยอุยปอขาวค่ะจังหวัดพิจิตร เฮ้ยพิจิตรหรือกำแพงเพชรนะ
ที่ไหน
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรกำแพงเพชรนะครับน้องๆหรือว่า คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่ ที่อยากได้เสื้อฟาร์มใส่สวยๆนะครับถ้าท่านไม่ได้รางวัลท่านสามารถ ซื้อได้นะครับตัวละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะครับราคาถูกนะครับอยู่ที่ เต็นท์ ของแต่ละฟาร์มใช่
ค่ะเนื้อผ้าดีนะคะใส่สบาย
เนื้อผ้าดีใส่สบาย
Action โอเคครับ
มหาสมุทรนะครับใบเคลื่อนย้ายของเจ้ามหาสมุทรน่าจะเป็นควายของอุบลนะครับ ทางทีมงานโทรไปไม่รับสายกลัวว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์ วางหูไปเลยนะครับกลัวเป็นคอลเซ็นเตอร์ไม่รับสายนะครับให้ท่านมารับใบเคลื่อนย้ายนะครับรับใบเคลื่อนย้ายที่บนเวที เจ้ามหาสมุทรนะครับเจ้ามหาสมุทรรับใบเคลื่อนย้ายบนเวทีนะครับ
สามสองหนึ่ง action
ต่อไปจะเป็นเพศผู้นะคะ
สำหรับนะครับสำหรับท่านที่ได้รางวัลนะครับท่านที่ได้รางวัล ลำดับไม่ว่าจะเป็นลำดับที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ที่มีเงินรางวัลให้ท่านนำซองนะครับนำซอง มารับเงินที่กองอำนวยการ นะครับขอบคุณมะนาวนะครับมะนาวจะเอาอะไรดีอะลูก
ขอบคุณมะนาวนะคะเดี๋ยว จะเอาอะไรดีลูกเลือกเลือกเลือกเสื้อใครดีคะ อันนี้เสื้อหนึ่งนะคะลอตเตอรี่แจกหมดแล้วค่ะเสื้อลาบูบูลายเรนโบว์ตัวนี้
ตอนเนี้ยผมผมเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยหนูคนหนึ่งเนี่ยจ้องจ้องจ้องจะวิ่งขึ้นเวทีแล้วนี่นี่
พร้อมพร้อมวิ่งใช่ไหมพร้อมวิ่ง
นี่จ้องแล้ว
จากจากค่ายไหนหรือเปล่า
คือห้ามเลยถ้าใครชื่อ
จากค่ายไหนหรือเปล่า
ถ้าใครชื่อมะนาวเนี่ย
ห้ามห้าม
ขึ้นมาตอบ ถ้าใครชื่อมะนาวนะครับ น่ารักและเชื่องด้วยคุณพึ่ง
ใช่ นี่นี่ตัวเมียน่ะเขาจะมีลงน้อยนี่คุณหันไปดูข้างเวทีตัวผู้
โอ้โหบานเลย
เยอะมาก
ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียอีก โอ้พี่ไหมก็มาพี่ไหมก็มาตัวผู้
พี่ไหมก็มานั่นน่ะนั่นน่ะชอบเข็มขัดชอบเข็มขัด ท่านที่สองนะคะนายจำรูนชัยสารค่ะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนศรีนรงค์พิทยาลัยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นี่ตัดสินนางงามอยู่
ฮะ เออเขาไม่มีเนาะนี่เนี่ยที่เวลาเขาหมุนปุ๊บปุ๊บอยู่เนี่ย
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บด้วย เห็นขันปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บไม่อยู่แสดง
มีไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ดูมันไม่
นู่นเข็มขันปิ๊บปั๊บเยอะนู่นแล้ว
อ๋อเขามีอีกทีมนึง
มีที่บอก มี
สำหรับน้องมุกดาและน้องขวัญข้าว เพศผู้เตรียมตัวเลยนะคะเพศผู้ความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรเตรียมตัวเลยค่ะ
ควายสองตัวเนี่ยแชมป์ทั้งสองตัว
ใช่เขาเจอกันมาหลายสนามแล้ว
เจอกันมาสนามผัดกันแพ้ผัดชนะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ก็มาดูว่าวันนี้ใครพร้อมกว่ากันนะ
วันนี้ใครพร้อมกัน ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรนะครับ
สองหรือห้า หมายเลข
ชนะได้แก่ควายหมายเลขห้าครับ
ก้องสยามจากโมทนาสาธุฟาร์มควายงามค่ะ และรองชนะเลิศ
มีเงินรางวัลด้วย สองพัน บาทนะครับตอนนี้เหลือ
เหลือหมายเลข
หมายเลขห้ากับหมายเลขสอง
หมายเลขห้า หมายเลขห้าก้องสยามจากโมทนาสาธุค่ะไออุยปอขาวจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
รางวัลที่สี่ได้แก่ควายหมายเลขสี่ครับ
โก้เมืองเพชรค่ะจากวนาสุวรรณฟาร์ม
ท่านนำควายของท่านเข้าสู่พระคอยนะครับ
คอย ค่ะ
กระบือเผือกหรือควายเผือกเพศเมียนะครับ
ค่ะ ความสูง
ส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร ให้
เข้า
ท่านนำควายท่านเข้าสู่พระคอยเราอย่าแย่งกันพูด
เข้าจุด ค่ะอ่าโอเค
เราต้องสมานฉันท์กันเท่าไหร่คุณพึ่ง
แล้วก็เรียกตัวเมียเข้าจุดพักคอยพร้อมกันได้เลยค่ะ ควายเผือกทั้งเพศผู้เพศเมียนะคะความสูงร้อยเกินร้อย
ควายหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามเด่นตะวัน
ควายหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าตูมตาม
สุดท้ายที่เข้ารอบควายหมายเลขสี่ครับ
เออแพทย์สนามมาแล้วดูแลท่านจอมยุทธด้วยนะคะ
คุณพึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประกวดนานมาก
ใช่ไหม นี่นี่มาดูหมายเลขเก้าก่อนตูมตามนี่
ตูมตามตัวเอาเบอร์ต่อไปคุณพึ่งเบอร์ต่อไปครับ
หมายเลขแปด ให้หนูพูดเลย น้องให้สัมภาษณ์หน่อยลูก น้องหมูยอตัวนี้เป็นน้องหมูหยองนี่เขาคนค่ะอ๋อนอนอยู่นี่ไม่ใช่ตัวนี้ น้องลุก
ตัวนี้ลูกเจ้าบั้งไฟล้านนะครับ น้องตุตะอายุสามเดือนครับ มาจากยะโสธรครับ
หนึ่งข่อยค่อยเสียบว่างก่อน เลือดมันบ่ไหล
เลือดไปไหลซะแล้ว
เสียงอยู่ใสเสียง อันนี้โดนพอกำนันกินเป็นบังคับนะครับ ทั้งทวงทั้งลูกน้องเพิ่นเพิ่นจับผมเห็นเลย สีสันครับสีสันของงานครับพี่น้องครับผม
มงคลค่ะจากข้อควายไทยคุยปอขาวค่ะ
ตัวต่อไปควายหมายเลขเก้าครับ
สายฝนจากยุพาฟาร์มควายไทยอุบลราชธานี
ตัวต่อไปควายหมายเลขสิบห้าครับ
เงินสยามจากยิ่งยงฟาร์มร้อยเอ็ด
ตัวต่อไปควายหมายเลขสิบสองครับ
ก้าวหน้าจากนายน้อยฟาร์มปทุมธานี
สุดท้ายควายหมายเลขสี่ครับ
เพชรตะวันจากจำนงฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้
คนจนที่แลนรอ
เงินสดจากเจ๊
ต้องจากทิน
จุกหนึ่งพันบาทครับผมครับ
นา หอบแบงคายเอาไปรับจ้างเขา พอได้ส่งค่ากับเขาทางบ้าน
ต่อไปผมเด้อหอบไปต่อไปเด้อ
ขอบคุณครับเอาหันมาฟังเพื่อชีวิตนะครับเป็นเพลงแรกของชีวิตคนชื่นชมสมเป็นลูกพ่อสุรินทร์ เลือดศิลปินกองระบือลือนา โอ้เห็นแล้วผู้สิถือรางวัลลอตเตอรี่มื่อนี้นะครับเอาเข้ามาเลขเก้าแปดแปดเก้าเลขสิบเอ็ดบ่มีขายนะครับเบอร์นี้เอาคันมีกับมาหาเซียนดอกเลยนะครับ มนต์บทเป่าเป่าเสกคาถา มะอุมาเป่ามหานิยม ไปสะกดใจให้แฟนชื่นชม เสียงปล่อยลมกองระบือลือนา สุดซึ้งให้พ่อคุ้มครอง ปกป้องจากคนลังแก อยู่ที่ไหน คือใจตั้ง ให้ความหวังเจ้าคงที่ ให้ความดีเอ๋ยเจ้าคือเก่า ขอวิญญาณน้องพ่อเจ้าเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้วันที่สิบหกนะครับท่านผู้ใดถือเลขที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งไข่มาจัดอีกนะครับ จุดธูปเทียน ขอวอนไหว บนบานเมาตอน
เอาหางเครื่องหางเครื่องขึ้นไปหางกันเครื่องเลย
สาธุ สาธุ สาธุเด้อเจ้าพ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน สุรินทร์ทานลูกกาวอน ละคันได้ยินลูกอ่อน ละคันได้ยินลูกอ่อนได้ฟังเอาผมสิลองกองกล้วยย่างบนกินหญ้าซื่อๆเนาะครับอันนี้ใส่สำหรับฟังเลดซื่อๆเอาอีดีบ่ได้เนาะครับเอาจังใดก็ขอกราบสักการะบูชาองค์เจ้าศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์สกลนครบาลเจ้าพ่อสุรินทร์
ขนย้ายจากครัว
ย้ายที่ทำงาน
ครับผม
ย้ายข้าวของย้ายที่อยู่อ่า
อ่า
ขนย้ายทุกอย่างที่ถูกกฎหมาย
ครับผมครับ
นี่พี่บังก็รับขนย้ายสัตว์นะ
พี่บังด้วยนะ
รถเยอะใช่รถเยอะหลายคันมีทุกไซส์ตั้งแต่เหมาะสำหรับ หนึ่งตัว จนไปเป็นพ่วง
ถ้างานไม่ใหญ่จริงๆไม่เห็นคนนี้
<laughs>
ผมบอกได้เลย
นานๆจะออกงานที
นานๆจะออกงานทีถ้างานไม่ระดับประเทศครับ
เพราะปกติ เพราะปกติขนไหมคะ
ที่ขอกับสังขะ
ค่ะ
ใครมาจากอำเภอศรีขอยกมือขึ้นครับ
ลำดวน สีขอรภูมิมีไหมคะ
ศรีขอรภูมิมีไหมครับ
มีหลายคนด้วย
อาแค่หนึ่งคนมารับเสื้อหนึ่งตัว
อันน่ะ
มาจากสีขอ
สองพี่น้องจากสีขอต้องเอาเสื้อมาแจกเขาไม่ใช่มาเอาเสื้อเขา
อ่าสีขอมารับเสื้อหนึ่ง
เดี๋ยวจะเปิดรับอีเวนต์นะออกงาน
อืม
เออมีเครื่องเสียงมีรถบรรทุกควายเครื่องเสียงบนรถบรรทุกควายก็เพราะเดี๋ยวจะร้องเพลงเองด้วยพี่ไก่อ่ะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวแจกเสื้อก่อนสองตัวได้ไหม
แจกได้เอาเสื้อใครมาแจก
แจกเสื้อก่อนสอง
ถ้าอีกหกเดือนเจอกันอีกที อาจจะตำแหน่งเปลี่ยนก็ได้นะคู่นี้นะเอานี้ต้องยอมรับตรงนี้เนาะ แต่วันนี้ครับวันนี้ตัวของหมายเลขเจ็ดเนี่ยตัวได้ลึกครับ ความกว้างของลำตัวความลึกของลำตัวก็ยังยังเหนือไปนิดนึงนะปรับด้วยพ่อพันธุ์ลำตัวผมว่ายาวดีเลยนะการเก็บของสะโพกอะไรก็ถือว่าดีกับหมายเลขนั่นนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วเติมความหนาแล้วก็เปิดเขานิดหนึ่งนะครับพัฒนาตรงนี้ก็ โอกาสลูกเข้าไปลุ้นในอนาคตได้มีแน่นอนครับหมายเลขห้าครับส่วนหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามก็เป็น
หมายเลขหกหรือหมายเลขเจ็ดคะ ได้แก่ควายหมายเลข หมายเลข หมายเลขเจ็ดน้องปิญญาจากยิ่งยงฟาร์มค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นของหมายเลขหกนะคะน้องงามตาจากควายกลางเมืองวนินาฟาร์มค่ะเรียนเชิญ ค่ะอย่างพี่เขาก็ รู้สึกยินดีเนาะที่เราชาวควายทุกคนทุกท่านนะคะให้การต้อนรับแล้วก็ให้โอกาสเขาทั้งที่เขา
ดังไปถึงทั่วทั่วโลกแล้วตอนนี้เนาะจะมอบให้นะครับ ผม ท่านประธานมอบให้น้องอีกนะครับ ไหนคุณแม่คุณแม่ขึ้นมาด้วยคุณแม่ขึ้นขึ้นมาด้วยอีกอีกกองหนึ่ง ก็
นะคะแล้วก็มีความสนใจในควายแล้วก็เข้าสนใจเข้าประกวดควายค่ะเขารู้สึกว่าต้องแบบเหมือนโอกาสเขาที่จะได้ไปงานแต่ละงานอย่างเงี้ยค่ะ ได้คือเขาความหวังคือเขาอยากไปความรู้เก็บเกี่ยวความรู้ ค่ะเขาเอ่อประสงค์ของเขาที่จะไปประกวดควายก็คืออยากไปเก็บเก็บความรู้เรื่องควายการพัฒนาควายต่อไปว่าเอ่อควายเขา ควรพัฒนาเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหาประสบการณ์หาเพื่อนเพื่อนที่รู้ที่พี่ๆน้องๆป้าๆลุงๆที่เลี้ยงควายด้วยกัน เขาก็รู้สึกว่ามางานนี้เขาก็รู้สึกขอบคุณท่านมากค่ะที่ต้อนรับเป็นอย่างดีงานจัดดีเขารู้สึกภูมิแบบ ดีใจที่ว่าต้อนรับแต่เขาอย่างดีอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับแล้วก็ทางนะครับไทยนะครับได้ทราบเชิญเชิญเชิญขึ้นมาด้วย นะครับแล้วก็อยากจะถามความรู้สึกนะครับว่ามา ไปที่รายงานเนาะมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขของเรานั้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างบริบทนะครับแล้วก็ในการที่จัดบริเวณนะครับอยากจะให้แสดงความรู้สึกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในการที่เรามาครั้งนี้นะครับ
ค่ะเขารู้สึก เขาเป็น
หมายเลขสองนะคะใบหม่อนนะคะเป็นลูกของก้าวเจริญกับแม่ใหญ่จากเจริญฟาร์มอุทัยธานีค่ะ
ผมเชียร์ใบหม่อนได้ไหม
ได้
ผมเชียร์หมายเลขสองเป็นการส่วนตัว ควายเนี่ยจะเป็นสัตว์เนี่ย เยอะในช่วงฤดูไหน
ฤดูหนาว
เพราะว่า
จริงๆน่ะในควายประเองค่ะ เป็นสัตว์ทุกฤดูถ้าเทียบนะแต่เราจะสังเกตชัดในฤดูหนาวเพราะอากาศดีอุณหภูมิดี
อ่า แต่ตอนนี้อากาศก็ถือว่า